หลังจากการโหวตอันยาวนานในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วซึ่งก็คือดันเจี้ยนเวิลด์สายกับดักนั่นเองวู้ฮู้ ในสายนี้เนี่ยเราจะเล่นกับการร่ายเวทกับดักนะครับผมแล้วก็การทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งนั่นเองครับ ด้วยการที่มีรีบัดดี้ใบใหม่มาของโรดิโมดเก่งมากเลยเออจะโดดแล้วเอ้ยไม่ต้องอะไร กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์วันนี้เราจะมาทำการระเบิด deck ที่ชนะโหวตก็คือกับดักเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เป็นดาบแต่ช่างมันเถอะ ในเมื่อกับดักชนะแล้วเราก็จะทำกับดักให้ดู ไปดูกันเลยโดยที่จุดเด่นของ deck กับดัก deck นี้เนี่ยเราจะเล่นกับการร่ายเวทกับดัก แล้วก็ใช้เวทกับดัก แล้วก็ทำลาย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  บวก power defense มาตี ด้วยโรลีโหมดรีบัดดี้ร่างใหม่ของเรา โอเค ถ้าจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย อันนี้แค่บอกคร่าวๆไม่ spoil เยอะ <laughs> ฮ่าฮ่านกอ่างไฟเตอร์ เราจะมาเริ่มจากบัดดี้ของเรากันก่อน ซึ่งบัดดี้ของเราคือ เจ้ากับดักระยะไกลโรรีโมทรีบัดดี้โอเค มีอ่าเป็น monster size สองนะครับผม มี power กับ defense อย่างละ ห้าพัน มีสอง critical มี call cost จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดเป็นส่วนกองการ์ดเราเข้า soul การ์ดใบนี้กับดักทุกใบในสนามเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และไม่ถูกยกเลิกความสามารถจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และความสามารถสุดท้ายนะครับท่วงท่าอันสง่างาม เมื่อเราได้กับดักจั่วการ์ดสองใบ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วยในจบ turn นี้กับดักทุกใบในสนามเรา power และ defense เพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นและได้รับ double attack นั่นเองครับท่วงท่าแห่งความสง่าอ่าท่วงท่าอันสง่างามเนี่ยใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับ เจ้าเราระยะไกลโรรีโมรีบัดดี้ที่ soul guard นั่นเองครับผมแต่บัดดี้ใบใหม่ของเรา ที่อ่ากลายร่างเป็นรีบัดดี้นั่นเอง เก่งมากๆเลยแล้วลำดับต่อไปจะเป็น monster ในกองการ์ดเรากันแล้ว ซึ่งเราก็จะใส่เจ้ากับดักระยะไกลโรลีโมดรีบัดดี้ไปเลยสี่ใบเต็มๆเพราะเป็นบัดดี้เราแล้วก็เก่งมากเก่งมากเก่งมากแต่นี้จะมอนค่อนข้างน้อยนะผม spoil ไว้ก่อนเลยฮ่าไปดูกันต่อแล้วเราต่อไปจะเป็น monster size สามกันแล้ว ซึ่งใบแรกที่เราจะใส่ก็คือ ราชาน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเรียโอ้ใส่ไปหนึ่งใบ เป็น monster size สามครับผมมี power แปดพัน defense หกพัน มีสอง critical มี call cost นำเวทมนต์จาก drop zone เราไม่เกินหนึ่งใบ เข้า soul การ์ดใบนี้และจ่ายสอง gauge มี skill อย่าง Overturn จ่ายสอง gauge ในระหว่าง main phase ของเรายกด้วยความสามารถของการ์ดทุกใบในสนาม ให้นำการ์ดทุกใบของผู้เล่นทุกคนทั้งมือ gauge drop zone แล้วก็การ์ดบนมือกลับเข้ากองการ์ดนะครับผม เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้าง มือ gauge drop อ่าแล้วก็สนามครับผมกลับเข้ากองการ์ดของเจ้าของ และสลับกองการ์ดจากนั้นผู้เล่นคนจั่วคนละหกใบและใช้คนละสอง gauge ครับผม เป็นการ์ดที่เราจะเอามารีกองเนาะราชาน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเรีย มี double attack soul guard และ lifelink สองนั่นเองครับ monster size สามใบสุดท้ายของกองการ์ดเราคือ ราชันเพลิงสี่เขาเบอร์โนวารีบัดดี้เป็น monster size สามครับผม มี power หนึ่งหมื่นเก้าพัน defense แปดพัน มีสี่ critical เป็นราชันเขาหรือว่าออมนิลอดของเอนเชนโวมี call cost จ่ายสาม gauge Counter Act call การ์ดที่จากบนมือโดยจ่าย call cost ถ้า call ทิ้งการ์ดบนมือเราทุกใบจะจบ turn นี้ มอนสเตอร์ทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากการโจมตีพลังชีวิตเราไม่รับความเสียหาย จากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไป การ์ดใบในสนามเราไม่โดนทำลาย ไม่ออกจากสนาม ไม่โดน rest จากความสามารถการคู่แข่งนั่นเองครับ ราชันเพลิงสี่เขาเบอร์โนวารีบัดดี้มี penetrate และ triple attack นั่นเองครับผมแล้วเราต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งกันแล้ว ซึ่งใบหนึ่งใบเดียวที่เราจะใส่ก็คือ <coughs> ซึ่งไซส์หนึ่งใบเดียวที่เราจะใส่ก็คือ เจ้ากับดักผู้ยั่วยวน อียาน นี่ใส่ไปเลย โฟกัสสิลูก ใส่ไปเลยสามใบ แต่ monster size หนึ่งมี power สี่พัน defense หนึ่งพัน มีสอง critical มี call cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ monster กับดักไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดเรานำกลับขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดครับผม แน่นอนว่าเอามา search การ์ดไปเดียวในกองการ์ดเราก็คือโรลีโมดนั่นเองครับผม และ monster ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือคอกี้โคเบลโหยนี่อยู่ทุกที่จริงๆเลย เป็น monster size ศูนย์มี power สองพัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical มี call cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเมื่อการ์ดนี้เข้าสนามจากบนมือของ monster นักผจญภัยไซส์หนึ่งที่ power สี่พัน ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเรา โดยจ่าย call cost จะได้สลับกอง เมื่อจบการสู้ที่นักผจญภัยหรือ dungeon enemy นะครับ ที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul โจมตีรายการบนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบครับผม เราเอามา call อียานเนาะและอียานก็ search อะไรเอ่ย อียาน search คนละแล้วเลย search โรลีโมดรีบัดดี้นั่นเองครับผมแล้วเราต่อไปเราจะเข้าสู่ไอเทมกันแล้ว ซึ่งเราก็จะใส่ Trap Maker รีบัดดี้นี่ไอเทมใหม่ของเรา ใส่ไปเลยสามใบ มี power ห้าพัน ครับ แล้วก็สอง critical มี equip cost ครับจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย counter act turn ละสองครั้งนะครับผม ในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่ง และเรามีกับดักอยู่บนสนามนำการ์ดไปสู่กองเราลง drop zone หากการ์ดเป็นเวทมนต์กับดักยกเลิกการโจมตี หากไม่ใช่เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่ว่าจะเป็น monster เวทมนต์ที่ไม่ใช่กับดักอะไรไม้ตายเราได้จั่วหนึ่งใบหมดเลย แล้วก็สามารถสุดท้ายครับผม เป็นความสามารถใหม่ที่ผมคิดว่าดีมากเลยก็คือ การ์ดเวทมนต์กับดักเนี่ยของเราทุกใบอีเอ่อมี cast cost ลดลงหนึ่ง gauge Trap Maker รีบัดดี้ครับผมมี penetrate นะครับแล้วเราต่อไปเราจะเข้าสู่เวทมนต์แล้ว โอ้โหผมว่าเร็วมากเลย ช่วง dungeon หลังๆที่ทำคลิปมานี่แบบเข้าสู่เวทมนต์เร็วมากแบบมอนน้อยเวทเยอะเป็นล้านเลยนะครับเราจะมาเริ่มจากเดรนแฮปใส่ไปเลยสี่ใบ เราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้ครับเมื่อแข่งสั่งโจมตีใน turn ของคู่แข่งนะ มีอ่าอ่าใช่ถูกแล้วมี cast cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge counter ยกเลิกการโจมตี นอกจากนี้ครับให้มีการรับบนสนามเราทำลายการ์ดบนสนามไม่ใช่ดิทำลายการ์ดที่โจมตีเข้ามาครับแล้วก็เราได้ฮิวสองเลือดแล้วก็ยิงแล้วแค่หนึ่งหน่วยนั่นเองครับผมไป อันนี้ผมจะขอบอกอะไรไว้ก่อน ผมไปเล่นใน ผมไปเล่นการ์ดมาแล้วผมเออผมเผลอใช้เนี่ยมันทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบเลยจริงๆมันไม่ใช่นะทำลายการ์ดที่ตีนะเวทมนต์เปิดไปที่เราจะใส่ก็คือ Trap Up ครับผมใส่ไปเลยสี่ใบมีเซตครับการ์ดที่จะอยู่บนสนาม เมื่อเราร่ายเวทกับดักเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและเราสามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามลง drop zone และเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือกครับผมจากนั้นหากเรามี monster กับดักในสนาม สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งสองหน่วยไปเลย เวทมนต์เปิดไปก็คือ ตัวเลือกสุดอันตราย ใส่ไปเลยสามใบ ดูการ์ดสองใบบนสุดของกองการ์ดเราแสดงหนึ่งใบให้คู่แข่งดูจากนั้นสลับสองใบนั้นครับในสภาพคว่ำให้คู่แข่งเลือกหนึ่งใบแบบสุ่มนะครับจากนั้นหากการ์ดที่คู่แข่งเลือกในครั้งแรกเนี่ยถูกต้องฮะก็คือแบบเปิดมาแบบสมมติเราเลือก Royalty ใช่ไหมเปิดมาเจอ Royalty เนี่ยเราก็นำการ์ดทั้งสองใบจากที่คว่ำอยู่อะขึ้นมือเลยแต่ไม่ใช่สองใบนั้นต้องเข้า gauge นะจ๊ะเราสามารถร่ายตัวเลือกตัวอันตรายครับได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นเด้อเวทมนต์เปิดออกมาก็คือ Friend Connect โอ้โหนี่แทบจะไปทุก deck แล้วเนี่ยเราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้ครับเมื่อบนสนามเรามีนักผจญภัยหรือ Dungeon Enemy อยู่บนสนามมี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบจากนั้นหากเรามีนักผจญภัยและ Dungeon Enemy อยู่บนสนามจั่วการ์ดเพิ่มไปหนึ่งใบครับเราสามารถร่าย Friend Connect เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะเวทมนต์เปิดออกมาก็คือ Rolling Stone ใส่ไปเลยสองใบมีอา Rolling Stone นะครับผมมี cast cost จ่ายสอง gauge Giant Steel Ball นำการ์ดทุกใบใน soul ของ monster ในช่องกลางของผู้เล่นทุกคนครับลง drop zone และทำลาย monster ในช่องกลางของผู้เล่นทุกคนเป็นการที่อาเอามานั่นแหละถอด soul อย่างเดียวเลยการไปนี้ <laughs> เวทมนต์เปิดออกมาก็คือตายเยาใส่ไปเลยสองใบครับมีความสามารถฮะมี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge และใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้เราสามารถร่ายตายเหี่ยวได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ครับอย่างแรกคือนำไอเทมนักผจญภัยจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือครับแล้วก็สลับกองและอย่างที่สองครับนำ monster นักผจญภัยจาก drop zone เราหนึ่งใบขึ้นมือครับเวทมนต์ใบต่อไปก็คือ Bonus Quest ใส่ไปเลยสองใบก็พอมี cast cost ครับทิ้ง monster บนมือเราหนึ่งใบที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าเพื่อที่เราจะได้ชาร์จสอง gauge นะครับ heal หนึ่งเลือดแล้วก็จั่วสองใบเราสามารถร่าย Bonus Quest ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นครับผมเวทมนต์ใบต่อไปก็คือ Unfreezing ใส่ไปเลยสองใบมี cast cost ครับจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อที่เราจะได้ดูการ์ดสามใบบนสุดของกองการ์ดเราครับเอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือกลับใต้ Unfreezing ได้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับต่อไปจะเป็นเวทมนต์เป็นสุดท้ายของกองการ์ดเราที่เป็น ดันเจี้ยนเวิลด์ นะครับซึ่งก็คือไอริสไรแลกบ่าบ่าใส่ไปเลยสองใบร่ายการนี้ได้ครับในระหว่าง turn ของเรานะมี cast cost ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเพื่อที่เราจะได้เคาน์เตอร์ดูการ์ดสามใบบนสุดของกองสามใบนะสามใบบนสุดของกองการ์ดเราเอาหนึ่งใบขึ้นมือส่วนที่เหลือเอาเข้าสู่ช่อง gauge ครับไอริสไลแลกใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นเด้อแล้วต่อไปจะเป็น generic กันแล้วเด้อซึ่ง generic ใบแรกที่เราจะใส่ก็คือ Buddy Block โอ้ใส่ไปเลยสี่ใบแบบจุกๆมี cast cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge เคาน์เตอร์และใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ครับความสามารถแล้วคือครั้งต่อไปไอ้ครั้งต่อไปใน turn นี้ครับที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายความเสียหายนั้นลดทอนลงสามหน่วยและความสามารถสุดท้ายครับเมื่อแข่งสั่นโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้จบ turn นี้ครับพลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีเป็นการกันแบบกันหนามากๆเลยของ deck นี้นะฮะ generic ใบต่อไปก็คือ Royalty ใส่ไปเลยสามใบ cast cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge เคาน์เตอร์และใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้อย่างแรกคือครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายครับความเสียหายนั้นลดทอนลงสองหน่วยความสามารถต่อไปถอด soul หนึ่งใบจาก monster บนสนามอาสนามใครก็ได้นะฮะอันนี้ไม่ได้ล็อกแล้วก็สุดท้ายครับจะจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่าสามใบนั่นเอง generic ใบต่อไปคือพรแห่งเทพสุริยันใส่ไปเลยสองใบมีเคาน์เตอร์ครับเพื่อจะความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างจะจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจากความสามารถการคู่แข่งและความสามารถสุดท้ายครับเลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบ จนจบ turn นี้ การ์ดที่เลือกไม่สามารถถูกทำลายนำออกจากสนามนำกลับเข้ากอง และส่งการ์ดที่เลือกไม่สามารถถูกถอดหรือว่านำกลับเข้ากองการ์ดได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนั่นเองครับผม generic ใบต่อไปก็คือ Future Palace ใส่ไปเพียงหนึ่งใบเท่านั้นเพราะใส่ได้แค่ใบเดียวมีแค่คอยของผมจ่ายหนึ่ง gauge counter นำการ์ดใบนี้เข้า soul ของบัดดี้บนสนามเราหนึ่งใบ ถ้าทำเราจั่วการ์ดหนึ่งใบเคาน์เตอร์ เอ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ครับ หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของบัดดี้เรานะครับ การนั้นได้รับ power และ defense บวกห้าพัน ได้รับ soul guard และไม่ถูกทำลายนอกจากสนาม และไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการคู่แข่งนั่นเองครับผมลำดับต่อไปจะเป็น generic ใบสุดท้ายของกองการ์ดเรากันแล้ว ซึ่งก็คือ Future Card Buddyfight เราสามารถใช้งานการ์ดนี้ได้ทุก flag เลยครับผมด้วยใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ จากนั้นเราได้ชาร์จสอง gauge แล้วก็นำการ์ดใบนี้ไปวางในช่องบัดดี้ครับผม Future Card บัดดี้ไฟเนี่ยใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมเท่านั้นนะ ความสามารถก็คือนำบัดดี้หนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด และความสามารถที่สองครับ
เคาน์เตอร์
หากเราหรือคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าร้อยหรือต่ำกว่านำไม้ตายจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดครับ เมื่อเริ่ม attack phase ของเรา หากการ์ดอยู่ในช่องบัดดี้เลือกบัดดี้บนสนามเราหนึ่งใบครับ การนั้นได้รับ critical บวกสองนั่นเองแฟมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในอ่า อี พี นี้นะ ถ้าใครเออคิดว่าเสียงผมเป็นแปลกๆในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยพอดีผมภูมิแพ้ขึ้น <laughs> ผมพูดจริงกันเนี่ย โอเค ถ้าใครอยากให้ทำ deck อะไรต่อหรือว่ามีอะไรก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย เออ ผมลืมบอกไป เรามีเปิด คิว แอนด์ เอ อยู่นะ ก็สามารถเป็น คิว แอนด์ เอ ได้แบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับนกอ่างเนี่ย ถามได้เลยที่ คิว แอนด์ เอ นี้เดี๋ยวผมจะทำการทำคลิปตอบให้เนาะเป็นของคอนเทนต์ฉลองครบรอบ หนึ่งพัน sub ของเรา โอเค เดี๋ยวไปดู test deck list กันเลย
นกอ่างไฟเตอร์
ต่อไปจะเป็นการ test deck list กันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag Dungeon World ไม่ได้คือเจ้ากับดักระยะไกลโลรีโมรีบัดดี้เอาละเราเริ่มก่อนละกันแบบเดิมเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ถือว่าโอเคเลยเนี่ย ชาร์จสอง gauge เข้า turn draw อืม อืม เอาเนี่ย เอ๊ะ ดีไหม ดีไหมดีไหม เอา Rolling Stone ออกฮะ charge and draw โอเค ใช้นี่ก่อนนะ bonus quest ทิ้งโรรีโมทจากมือ ชาร์จสอง gauge heal หนึ่งเลือดตึบจากก้อนนี้ก่อน โจสองใบหนึ่งสองโอ้ย จ่ายเลือดฮะ สวมใส่ Trap Maker Rebuddy แล้วก็ทำการ Buddy Call โรลีโมนะจ่าย gauge เท่าเดกโซอ่าจ่าย gauge ฮะเฟนคอนเน็กโจสองใบหนึ่งสองโอ้ย อันฟิซิ่งฮะจ่ายหนึ่งเลือดเปิดสามอ่าหนึ่งใบขึ้นมือให้ทีละกับใต้สำหรับการเริ่มก่อนนี่รอยัลทีสำคัญจริงๆเลย อ่าใช่ครับไอริไลแลกถอด soul จากโรลีโมดเปิด top deck สามใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอานี่ละกัน ที่เหลือไป gauge โอ้ อืม ใช่ฮะ ตัวเลือกส่วนอันตราย เปิด top deck สองใบ จุ๊บ ผมขอเลือกเป็น ไอริแลกเพื่อไม่ให้คู่แข่งรู้ว่า อ่า เป็นร้อยทีที่เราเลือกที่เราต้องการจริง ชึบ เอาละ เราจะมาทอยลูกเต๋ากัน ออกคู่เลือกซ้าย ออกขี้เลือกขวาฮะ ออก ออกคู่เลือกซ้าย ปุ่ง ถูก ผิด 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 โอ้ย ถูกเลยล่ะ เข้าเกณฑ์ฮะ skill ของโรลีโมนะ เห็นลากกับดัก อันนี้เป็นกับดักนะ ไอเนี่ย ยิงเรื่อยไฟสองหน่วย ตูม แล้วจั่วสอง หนึ่ง สอง โอเค ผ่านเลย ไอ้เดี๋ยว ไม่ใช่ผ่านนะ attack phase ตีสองขี้ว้าวทุกใบในสนาม power บวกหมื่นด้วยนะ ได้รับ double ที่เป็นกับดักนะ ตูมสองขี้ลุกขึ้นมาผ่านเลย เท้าแข็งฮะอุ้ยแข็งดอชาดอลำอะไรไป คอมันครบสามตัวเจอผมรอยาวทีฮะ นี่ attack phase แล้วของคู่แข่ง คู่แข่งสั่งตีมา ใช้ skill ของ Trap Maker นะโม่กล่อง ถ้าไม่ได้กับดักยกเลิกการโจมตี อ่ะ สมมติ double มา Drain Trap ครับ ยกเลิกการโจมตี อันนี้มี Trap Maker รีบัดดี้ให้ gauge ที่จะลดลงหนึ่งนะ เป็นข้าวของใบนี้ไม่ต้องจ่ายหนึ่ง gauge โอเค ยกเลิกการโจมตีฮะ ถ้าเรามีกับดักในสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ เราฮิวสองเลือดฮะ แล้วก็ยิงเลือดคู่แข่งหนึ่งหน่วยตุ่มโรลีโหมดรีบัดดี้ฮะ ยิงเลือดคู่แข่งสองหน่วย เราจั่วสอง หนึ่ง สอง โอเค คู่แข่ง double มา ไอ้คู่แข่ง triple มา ใช้ skill Trap Maker ฮะโม่ไปกับดักฮะยกเลิกฮะ อ่ะยิงเลือดเรามาใช้พรเทพ ตุ่ม น่าจะหลักก็จะประมาณนี้การต่อ turn แต่ว่าที่ดีควรจะมี buddy block ด้วยเนาะโอเค เข้า turn เราฮะ draw charge อืมเดี๋ยวนะปุ๊บไม่ไม่ไม่ใช่เนี่ยชาร์จนี่ Trap Maker charge and draw เออ call อียานฮะจ่าย gauge เข้าสนาม search กับดัก monster นะฮะ search โลรีโมดแล้วกันถ้ามีอ่ะ search โลรีโมดฮะ ชุบ แล้วก็ใช้เลยฮะ bonus quest ทิ้งโลรีโมดชาร์จสอง heal หนึ่งจั่วสอง โอ้ต้อง stand buddy ด้วยนะ ของกด overdrive เริ่ม turn ชุบ คอคอกี้ฮะ คอกี้คอ ไม่เกินหนึ่งใบงั้นผมไม่คอ ลึบหนึ่งเลือดด้วยตอนคอจากมือ เฟรนคนนี้ครับผมจ่าย gauge จั่วสามครับเพราะรอบนี้วีรันเจนี่มีหนึ่งสองสามอ่า ฟิวเจอร์การบัดดี้ไฟครับเสิร์ฟบัดดี้ โอ้เป็นสุดท้ายพอดีเลย สลับกองฮะชาร์จสอง gauge บูมโอ้ gauge เยอะมากแบบ gauge เยอะเลยอ่ะฟึบ โอ้ต้องเรียงดีๆด้วยเออเดี๋ยวลืมลำดับการจ่าย gauge ต้องจ่ายจากอันขึ้นไล่ขึ้นไปว้า ว้าว gauge เยอะจริงๆ ชุบชุบชุบ โอเคขอ attack phase เลย skill ของฟิวเจอร์การนะเลือกโรลิโมบวกสองคี ตีห้าสี่คี double สองคีห้ามีเพนดับอ่า double ห้าตีหนึ่งคี ผ่านแล้วแล้วก็ตาคู่แข่ง คู่แข่งตีมาฮะรอบแรกขอใช้แท็บเดนฮะโม่กล่องอ่าไม่ใช่ฮะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ หลังจากนั้นก็ รอบแรกครับยกเลิกการโจมตีไม่จ่าย gauge ฮะเพราะโดย skill นี้ลดลงหนึ่ง gauge skill ฮะชาร์จ อ่าได้เออไม่ใช่ไม่ได้ได้ชาร์จนะฮะได้ทำลายการ์ดสามแค่หนึ่งใบ เราฮิวสองเลือดฮะ ตุ่มๆยิงเลือดแค่หนึ่งหน่วย skill โรลีโมดฮะยิงสองเลือดเราจั่วสอง อืม กองก้าผมเหลือ สี่ใบ อืม ใช้พรเทพกันอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้ buddy block ฮะ สมมติถ้าตีเกินสี่รอบ buddy block โดนตีเคลียร์บอลตายฮะว่า buddy block มันนานอยู่แล้ว ไอเทมก็น่าจะโดนตุ้มด้วยสมมุตินะ ผ่านแล้วเขาเจอเราดอ โอ้ อืม โอเคหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้คอโรลีโมดฮะ แปะ คออียาน ใจเกตอียาน ว้ายอยู่นี่เหรอ อืม ใช้ Rolling Stone ฮะ จ่ายสอง gauge ถอด soul ทั้งหมดจาก monster ช่องกลางหัวทั้งสองฝ่ายและทำลายทิ้งโรลีโมดยิงสองเลือดนะจ่อสองเอาเต้ามา ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ deck กับดักใน อ่าในยุคใหม่ หรือก็คือกับดักภาค โอไดนะฮะก็คือ deck เนี้ยถือว่าโอเคเลยจากที่ผมลองเล่นมาหลายๆตาก็คือ ถือว่าเล่นได้โอเค ฟาร์มโอเค กันกันนี่ถือว่าดีเลยว่าเรา buddy block ตั้งสี่ใบอ่ะกันนี่โอเคมากๆ ก็คือ ขากันนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อาจจะมีก็เพราะดวงเราไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าจะให้ดีไปใส่มิสซิเลียเพิ่มก็ได้นะถ้าอยากแบบว่ากองหมดยากหรือว่าจะใส่ลอสโวด้วยก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไง <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการระเบิด deck list กับดักนะฮะถือว่าเป็นเล่นที่ ดีเลย ถ้าหามาเล่นได้ก็ก็เล่นขำๆได้โอเคนะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการระเบิดเด็คกับนกอ่างใน อี พี นี้อ่าไอ้นี่คือไอ้นี่ฮะอ่า deck ทั้งหมดที่ผมได้ทำการเล่นในวันนี้ คือจำนวน monster มันจะไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ส่วนใหญ่หลังๆนี่ dungeon ที่ผมเห็นนี่เวทบานเลยยกเว้นพวกสายอะไรอ่ะอัศวินหรือเปล่านะพวกพวกอัศวินพวกนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะใส่มอนเยอะกว่าสายปกตินิดนึง แต่ว่าอันนี้หลักๆเลยใส่เวทเยอะมากแบบเวทแบบเวทแทบจะเวทมันเกินครึ่งกองอยู่แล้วแหละ <laughs> ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอขอบคุณสมาชิกทั้งสองท่านด้วยนะครับผม ขอไปในคลิปนี้ผมจะพูดเบาและเสียงแบบอาจจะไม่เหมือนคลิปอื่นๆก็เพราะว่าผมภูมิแพ้ขึ้นนะครับ ขออภัยด้วยเด้อขอบคุณมากเลยครับคุณเอสรอชาแนลแล้วก็รัสแมเวลนะครับผมเสียให้ผมตั้งยี่สิบบาทเลยขอบคุณมากเลยจ้า